แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับการเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลพวกเขาจำเป็นต้องมีแต้มเพื่อหยุดยั้งสถิติการแพ้ 6 นัดรวดไม่ให้เกิดขึ้น ส่วนเชลซีกับการเยือนอิปสวิชทาวน์พวกเขาก็จำเป็นต้องชนะเพื่อเรียกความมั่นใจเช่นกัน และนี่คือพรีวิวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำวันจันทร์ที่ 30 ธันวาคมครับ อีก 2 วันนะก็จะพ้นปีแล้วนะครับ วันนี้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็เป็นปีใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นนัดนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการให้ของขวัญแฟนบอลทั้งสำหรับแฟนแมนยูไนเต็ดเชลซีนิวคาสเซิลหรือว่าอิปสวิชทาวน์ย้อนไปเมื่อวัน Boxing Day ที่ผ่านมาครับ 4 ทีมนี้มีแค่นิวคาสเซิลทีมเดียวเท่านั้นที่ให้ของขวัญแฟนบอลด้วยชัยชนะด้วย 3 คะแนนด้วยรอยยิ้ม นอกนั้นแมนยูเชลซีอิปสวิชทาวน์ต่างพากันแพ้ทั้งหมด เพราะนั้นก็ต้องดูกันครับว่าปีใหม่เนี้ยทั้ง 4 ทีมนี้จะมีทีมไหนที่ให้ของขวัญปีใหม่กับแฟนบอลตัวเองด้วยชัยชนะและด้วย 3 คะแนน อ่ะก่อนจะไปเข้าเรื่องนะครับ ผมฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมหน่อยนะ ตอนนี้อีกแค่ 300 กว่าคนนะครับ จะครบ 4,000 คนแล้วยังไงผมอยากให้มันครบภายใน 2 วันนี้เลยนะ คือจบสิ้นปีด้วยกันมีผู้ติดตาม 4,000 ผมจะฟินมากนะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage ภามอยากคุยตอนนี้ทะลุ100ไปแล้ว ก็ไปติดตามกันเยอะๆนะครับ ผมขอเริ่มต้นที่เชลซีบุกไปเยือนอิปสวิชทาวน์ครับอิปสวิชทาวน์เนี่ย 5 เกมล่าสุดนอกจากเกมที่บุกชนะวูฟแฮมตันถึงถิ่นนะ พวกเขาแพ้รวดนะครับ ส่วนเชลซีอย่างที่เรารู้กันครับ ช่วงต้นเดือนฟอร์มแรงมาก มีบุกไปถล่มเซาท์แฮมตัน มีโดนสเปอร์นำ 2-0 กลับมาแซงชนะชนะรัวๆ จน ลดช่องว่างจาก 9 แต้ม มาเหลือแค่ 2 แต้มและแข่งมากกว่า ตีเล่นๆก็คือตามแค่ 5 แต้มแล้ว แต่อยู่ดีๆครับ พวกเขาก็มาสะดุดดื้อๆถึง 2 นัดติด เสมอ 1 และล่าสุดคือถึงขั้นแพ้เลยทำให้ส่วนต่างส่วนความห่างของคะแนนเนี่ยจาก 5 กลายเป็น 10 ณตอนนี้ เหนื่อยครับลุ้นแชมป์เนี่ยมันก็อาจจะพอลุ้นได้ไกลๆ ซึ่งแฟนเชลซีก็ไม่ได้คาดหวังถึงตรงนั้นอยู่แล้ว แต่ปัญหาของแฟนเชลซีวันนี้ไม่ใช่การลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลครับ วันนี้คือการวัดกับอาร์เซนอลที่เขาจากที่คุณแซงเขามาก่อนหน้านี้ วันนี้เขาแซงคืนแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชลซีครับจำเป็นต้องกลับมาชนะให้ได้ในวันนี้ ผมพาไปดู11ตัวจริงที่คาดของเชลซีในวันนี้นะครับ ตัวเจ็บก็เดิมๆเนาะไม่ขอพูดซ้ำแล้วกันนะครับ ประตูเป็นซันเชสนะครับ เซนเตอร์เป็นโควิลกับโตซินเนาะ แบ็คขวาเป็นกุตโต้นะครับ แบ็คซ้ายเป็นคูคูเรยากลาง 2 ตัวเป็นเอนโซเฟรนันเดสแล้วก็ไครเซโด หน้าต่ำเป็นโคพาเมอร์นะครับ หน้าซ้ายเจดอนซันโช หน้าขวาเปโดเนโต แล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสัน โอเคครับ สะดุดมา 2 นัดนะครับ นัดล่าสุดนี่คาบ้านเลย แต่อิปสวิชทาวน์คุณภาพเขาต่างจากพวกคุณเยอะมากนะครับอิปสวิชทาวน์แล้ววันนี้เนี่ยเขาเล่นด้วยระบบก็จริง แต่ระบบมันต้องไปพร้อมกับคุณภาพผู้เล่น เราจะสังเกตว่าพวกเขาชอบพลาดกับการออกบอลในแดนหลังบ้างจ่ายบอลเสียง่ายๆบ้าง ยืนตำแหน่งไม่ดีบ้างพลาดเสียประตูง่ายๆบ้าง เพราะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าอีสวิชทาวน์จะต่างจากเกมกับฟูลแลมและเอเวอร์ตันกับเอเวอร์ตันเนี่ยเชลซีต้องเข้าใจตรงหนึ่งว่าพิทฟอร์ดแม่งกำลังผีเข้านะครับหรือกับฟูลแลมเนี่ยเราก็เข้าใจว่าคุณภาพผู้เล่นของฟูลแลมมันก็สูงกว่าอีสวิชทาวน์และมาตรฐานฟุตบอลของเขาสูงกว่าแต่กับการเจออีสวิชทาวน์ผมมองว่าต่อให้เป็นบ้านอีสวิชก็ตามนะครับ ผมเชื่อว่าเชลซีดีพอวันนี้จะชนะและไม่ใช่ชนะแค่แบบเฉียวเฉียดด้วยวันนี้จะชนะแบบต่ำๆมี2สกอร์นะครับผมเชื่อว่าเชลซีชนะ 2-0 หรือ 3-1 ครับต่อด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลครับ ผ่านไปแค่10เกมนะครับรูเบน อโมริมก็โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากทั้งแฟนบอลจากทั้งกูรูเข้าหาเขาแบบหนักหน่วงเลยนะครับเพราะ10เกมที่ผ่านมาแพ้ไปเยอะมากนะครับโดยเฉพาะ3เกมล่าสุดคือแพ้3นัดรวดจากทีมที่แบบเราไม่ได้ว่าดูถูกเขานะบอลหมัดดียังไงเราก็ไม่ควรคาบ้านถึง 3-0 หรือวูฟแฮมตันต่อให้บอกว่าเป็นบอลเปลี่ยนโค้ชเราก็ไม่ควรแย่ถึงขนาดบุกไปแพ้ 2-0 ถ้าไม่มีใบแดงโง่ๆแบบควายๆของบรูโน่ ฟาร์นันเดสอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย3เกมหลังจากนี้เมื่อเทียบกับ3เกมแรกมันยากกว่าเยอะครับแม้กระทั่งแค่นิวคาสเซิลก็ยากกว่าทั้งสเปอร์บอลหมัดแล้วก็ วูฟแฮมตันแล้วอะเพราะฉะนั้นตอนนี้เด็กผีจำนวนไม่น้อยหรือทีมอื่นก็คาดการณ์ว่าแมนยูไนเต็ดมีโอกาสแพ้ถึง6นัดติด โอเคครับคุณอาจจะไม่ต้องชนะก็ได้แต่ วันนี้เมื่อคุณได้เล่นในบ้านและอีก2เกมคือการเยือนแอนฟิลด์และเอมิเรตส์สเตเดียมที่มีโอกาสที่จะพ่ายแพ้สูงมาก วันนี้ต่อให้คุณเป็นรองนิวคาสเซิลณวันนี้ที่นิวคาสเซิลฟอร์มดีมากเนี่ย คุณจำเป็นต้องมีแต้มครับคุณจะเล่นยังไงก็ได้ไม่จำเป็นต้องยึดมั่นในระบบอะไรก็ได้วันนี้ขอมีแต้มสักหนึ่งแต้มก่อนดีกว่านะครับให้มันชะลอความ พ่ายแพ้ไว้สักนัดหนึ่งอะนะครับเผื่อจะเรียกความมั่นใจหรือโมเมนตัมอะไรได้เปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะคือการเจอนิวคาสเซิลมันก็ ไม่ใช่เรื่องยากเกินกว่าที่แบบ จะไม่มีแต้มเลยครับแต่ก็ต้องอาศัยฟอร์มที่ดีด้วยนะทีนี้ผมพาไปที่11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่แมนยูไนเต็ดครับฮูสกอร์คาดว่าจะใช้ระบบ 3-4-2-1 เหมือนเดิมนะครับประตูเป็นโอนาน่านะเซนเตอร์3คนนะครับแม็กไกวเดลิกแล้วก็ลิซันโดมาร์ติเนสวินแบ็กฝั่งขวาเป็นมัสรูวีวินแบ็กฝั่งซ้ายเป็นดาโลนะครับกลาง2ตัวเป็นคาเซมิโร่ยืนคู่กับคอปปี้เมนูนะครับกลางรุก2คนวันนี้บรูโน่ ฟ r นันเดสโดนแบนเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นกานาโชกับอามาดเดียโลและหน้าเป้าเป็นลาสมุทฮอยลุนส่วนนิวคาสเซิลครับ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นดูบัฟกานะครับเซนเตอร์2คนเป็นเบิร์นและแชร์นะครับแบ็กซ้ายฮอแบ็กขวาทิปเปียกลาง3ตัวจะมีโตนาลี่โจลินตันแล้วก็กิมาไรนะครับตัวบน3ตัวที่กำลัง top form แบบสุดๆทั้ง3คู่นะแอนโทนีกอร์ดอนนะครับอีซักแล้วก็จาคอบเมอร์ฟี่ถ้าดูจากผู้เล่นวันนี้ความมั่นใจและฟอร์มแมนยูไนเต็ดเป็นรองชัดเจนครับเป็นรองทั้งผู้เล่นเป็นรองทั้งโมเมนตัมเป็นรองทั้งฟอร์ม ทุกอย่างวันนี้เอียงไปทางนิวคาสเซิลทั้งหมดครับวันนี้ต้องบอกว่า แมนยูไนเต็ดต้องงัดฟอร์มที่ดีที่สุดนะ หรือไม่นิวคาสเซิลต้องฟอร์มตกนะครับ ถ้านิวคาสเซิลเป็นฟอร์มแบบ 3-4 นัดที่ผ่านมาที่บุกไปถล่มอิปสวิชทาวน์หรือชนะนิวอาสตันวิลล่าวันนี้แมนยูมีแต้มได้ยากมาก แต่ที่สุดแล้วครับ ผมก็หวังแล้วกันนะครับ ไม่กล้าฟันธงอะไรสำหรับคู่นี้ผมมองโอกาสชนะเป็นของฝั่งนิวคาสเซิลเนาะถ้าให้ผมคาดการณ์ก็คงแมนยูเสมอ 1-1 หรือนิวคาสเซิลชนะ 2-1 ประมาณนี้ครับ กดติดตามช่องให้ด้วยนะ